สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะครับ เช้านี้อากาศมืดครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับผมที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็วันนี้นะครับ เช้านี้เราจะเดินทางไปยังวัดห้วยปลากั้งนะครับผม วัดห้วยปลากั้งนี่เป็นวัดดังแล้วก็มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงรายนะครับ เราก็อาจจะไม่เดินทั่ววัดนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราก็คือขึ้นไปยังชั้นที่ 25 26 นะครับ ซึ่งก็เป็นชั้นสุดท้ายชั้นสูงสุดขององค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่วัดห้วยปลากั้งแล้วนะครับ ฟังมาจากคนที่เขาขึ้นไปก่อนหน้าเขาว่า ชมวิวเมืองเชียงรายนี่สวยมากครับ เป็นวิวสวยเป็นวิวหลักล้านเลยนะครับ เอาเป็นว่าเราไปพร้อมกันนะครับ ขึ้นไปพร้อมกันแล้วก็ไปชมวิวพร้อมกันครับผม ไปครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดรถนะครับ ก็จอดรถเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดนะครับ ลานจอดรถเนี่ยเป็นลานกว้างเลยนะครับ รองรับรถได้เป็นประมาณเกือบพันคันนะครับผม มีหลายชั้นนะครับ มีชั้นลุ่มก็มีนะครับ ข้างล่างก็มีที่จอดรถนะครับ นะครับที่เราจะไปคือเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นู่นครับ ไม่อยากเดินนะครับ เขาก็มีรถบริการรับส่งนะครับ ฟรีนะครับ จากจุดตรงนี้ไปยังเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ ขึ้นฟรีครับ ก่อนอื่นกินข้าวก่อนครับ นี่ครับ ร้านอาหาร 20 บาท ทุกเมนูนะครับ 20 บาท ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ได้แล้วครับ นี่ครับ 20 บาทนะครับ นี่ครับ 20 บาท คุ้มไหมครับ ไข่ดาวก็ 5 บาทนะครับ เป็น 25 นะครับ จานนี้ผมสั่ง กระเพราหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวเติมก่อน นะครับ เอาแตงก่อนนะครับผม เติมกำลังก่อนครับ ก่อนที่จะเดินนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่โน่นนะครับผม กินก่อนครับ หลังจากกินข้าวเสร็จครับ เราก็มาทำภารกิจกันต่อนะครับผม ก็คือขึ้นไปยังชั้นที่ 25 26 บนเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่โน้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากเดินนะครับ ก็มีรถรับส่งฟรีนะครับ แต่วันนี้เราเดินดีกว่า เพราะว่ามันจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ก็ไม่ไกลหรอกครับนี่ฮะ ที่เห็นนั่นแหละครับ ก็มาถึงแล้วครับ เนี่ยครับที่เราจะเดินขึ้นไปนะครับ มันจะมีบันไดเดินขึ้นไป ไปครับ เดินไม่กี่ขั้นหรอกครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว วันนี้มันอากาศไม่ร้อนด้วยครับ ก็คงจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เหมือนฝนจะตกเลยครับเชียงราย นี่ครับ เดินมาถึงพัก ที่1แล้วนะครับ ด้านล่าง ไม่เหนื่อยครับ ยังไม่เหนื่อยครับผม ไปต่อได้ ไปต่อครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมากับครอบครัวนะครับ แล้วก็มีผู้สูงอายุด้วยก็แนะนำขึ้นรถฟรีครับ ก็จะได้สะดวกสบาย ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยอย่างเงี้ยครับ ครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้ เรามาถึงแล้วครับ มันยอดเยี่ยมมากเลยซาร่า ก็ได้เหงื่อครับ ได้เหงื่อ เหนื่อยนิดหน่อยครับ เดี๋ยวกลับมองดู ทางที่เรามา นี่ครับ เห็นไหม สวยไหมครับ นี่ถ้าเราขึ้นไปชมบนจุดสูงสุดมันจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่ครับ มาถึงแล้วครับผม โน่นแหละครับ จุดหมายเรา จุดดำๆที่อยู่ระหว่างคิ้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรขึ้นลิฟต์นะครับ
ซื้อตั๋วซื้อบัตรตรงไหนครับ
ทางนี้ครับ เพราะว่าเราต้อง ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไม่ไหวครับ แล้วก็เขาก็ไม่อนุญาตให้เดินขึ้นด้วยนะครับ ต้องลิฟต์อย่างเดียว ก็คนละ 20 บาทครับ ถึงแล้วครับ ชั้นที่ 25 นะครับ อ้าว ผมลืมออก เดี๋ยว ครับ เดี๋ยว นี่ครับ อันนี้ก็คือชั้น 25 นะครับ ออกมา จากลิฟต์ก็จะอยู่ด้านหน้าลิฟต์ก็คือนี่ครับ จุดชมวิวประตูมังกรนะครับ นี่ครับ ชมวิวเลยครับ เมืองเชียงราย สวยไหมครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะเป็น ช่องของ ตานะครับ ตาของเจ้าแม่นะครับนี่ฮะ ไปดูวิวนะครับนี่ครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะส่องชมวิวได้นะครับ ตรงช่องของตาเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ก็ดูวิวได้นะครับ ด้านล่างเห็นเป็น บริเวณวัดนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นหางตา สวยครับ มองเมืองเชียงรายได้ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 25 นะครับ แล้วมันจะมีอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้น 26 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปทีหลังครับ เดี๋ยวชมตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้บันไดทางขึ้น นี่ลิฟต์นะครับที่เราออกมา เดี๋ยวมาดูทางนี้ครับ ทางนี้ก็ชมวิวได้ จะเป็นชมวิวทางด้านข้างมั้งครับเนี่ย นี่ครับ เปิดได้ไหม ตรงหน้าต่างนี้เปิดได้ไหม ต้องใช้2มือแล้วมั้งครับ เปิดบานนี้ดูสิ ได้ไหม เดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บนึงนะครับผม นี่เลยครับที่เปิดแล้วนะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 26 นะครับ นี่ครับ ทางขึ้นก็จะอยู่ด้านข้าง นะครับ ชั้น 26 มีบันไดขึ้นเป็น2พักนะครับ เสียงเพลงนี่ก็จะคลอตลอดนะครับ ได้ยินตลอด ชั้น 26 ทำไมมีบันไดขึ้นไปอีก หรือจะมีชั้น 27 อ๋อชั้น 27 ไม่ให้ขึ้นแล้วครับ มันก็คงจะแคบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคงไม่ได้ขึ้นนะครับ มาดูด้านนอกครับ อันนี้ก็คือชั้น 26 แล้วนะครับน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายที่ อนุญาตให้ขึ้นมานะครับ มีเป็นพระพุทธรูปครับ แล้วก็ รูปแกะสลักเป็นลายมังกรเป็นลาย นักพรตนะครับมีด้านล่างชั้น 25 นะครับ ที่เราชมวิวเมื่อกี้ครับ โอเคเราลงดีกว่าครับเสร็จแล้วครับผม ลงดีกว่า
ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมกันนะคะใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชียงใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บูชาของฝากของที่ระลึกได้ค่ะวัตถุมงคลค่ะการ
เรียบร้อยครับ ขึ้นไปถึงโน่นแหละครับจุดสูงสุดเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วว่า วิวมันสวยขนาดไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มานะครับวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมขึ้นไปชั้น 25 26 นะครับ เพื่อไปชมวิวเมืองเชียงรายสวยๆครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง MR.DRIVER ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไปแล้วครับ